มาแล้วอาจารย์ในตักกี่โมงครับตัก ได้แต่ไหน ฮัลโหลสวัสดีครับเดี๋ยวผมคุณนำทิ้งครับ คุยกันต่อวันที่หกกับวันที่หก เหตุการณ์ร้อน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 ว่างนี้ วันนี้วันที่หกสิงหาครับ สองอาอกอา อายุสามสิบห้าปีเต็ม ไปเลยกันไปเลยกันอ่านเมากันต่อ เสนาคนตกมาไม่รู้ เจ้านี้ตกนัดคนตกนัดเหรอ ไปแล้วนานไม่รู้ตกไหม ถึงนั้นเป็นน้องน้ำครับ ที่มันไม่เหมือนกันเลยเลยอินดำนี้ เนี่ยที่เราโตออกเราโตแบบนี้ป้านเลยแต่ดำเดินนะแต่ถ้าว่าดำมืดกว่านั้นมันไม่ป้านมันเละ มันจะเป็นโคลนมันจะเละเลยบอกว่าไล่ไล่เดี๋ยวเราวิ่งมันเราวิ่งไปวิ่งมาเราเหยียบมันนะ เออมันจะเละเป็ดๆเลยถึงนั้นเละเป็นดินเลย ถ้าดำดำแบบนี้ไม่ไก่ป้าน นี่มันต้องออกต่อโตแบบนี้ เอาไปทำเดินนั้น กินดำต้องเอาแต่ว่า แกงงัดไม่กล้าออกได้ปะนั้นแล้วเอาไปทำเดิน แต่ถ้าว่าเป็นเหมือนปะเนียนมันไม่กล้าป้านมันเละ พอเราวิ่งเมื่อก้นตกปะนี้เราวิ่งรักเดียวร่องเดียวนี่คือว่ามันจะรถมันจะเหยียบแหละครับมันจะเป็นดินแปลนๆเลย ไม่ใช่บอกเอ็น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 เป็นดินดำโอโอเม็ดมันไม่ไม่ได้นะครับไปทำเดินนั้นมัน แต่เราไปปูหน้าบ้านนั้นปั้นเดี๋ยวว่า ไปเดี๋ยวรถไม่รถที่เราไม่เหยียบดำมันคือโอเค อือหือ แกล้งกับแกล้ง เออไม่แล่เลยเนี่ยดูรถ ลงไปกันหลังวะ แน่นะ <laughs> ไม่อยากขึ้นไปแล่เลยนี่จริงอันนี้บนล่างบนบนดำมัน เป็นดูรถแป๊บนี่ พอเราขึ้นไปแล้วว่ามัน เราแต่ขึ้นไปแล้วมัน เราขึ้นไปเห็นนั่นว่าเออได้ตาวันตาวัน เป็นว่าผมกลัวเลยอ่ะ ผมกลัวโปรโวกี้นี่ไม่ใช่เลย แต่ผมไม่อยากขึ้นไปแล้วบ่ได้แล้ว ไอ้กลางเดียวไม่ปลื้อเลยดูกลัวว่ามันยักกูเราว่ากู เมื่อเราวิ่งวิ่งนี่ เราแต่ลงกวนได้ปะนี่เล็กไม่โยน ว่ามันกูมาโยนโยนจนกูมักกูอีอ่ะ ผมกลัวว่าหวังตายได้ไปเม็ดเลยบ่บอกหลังเราเน็ต ว่ามันจะไปกบกับไปตัวกับ ตัวนั้นก็เรียน ผมไม่อยากขึ้นไปเฮ็ดเลย เราเคยตกมาแล้ว จะไปเล่นานกับไปเล่นาน โอ้ไกลหนูมาตรงมัน เคยมาตรงมันวะ อ๋อบัดดี้ บัดดี้มาตรงมัน บัดดี้มาตรงมันเวกไอ้กู <laughs> การเลื่อนเลย รัวรัวร่องครับอ่า เต็มเต็มรัว ปีเทศ <laughs> อันนี้เต็มรัวปีเทศ รัวร่องอ่ะเดี๋ยวเกียร์นึ่งขึ้นไปไว้ เดี๋ยวก่อน รถรถนรุนก็พวกมันต้องวิ่งงานมันน่ะเตี๋ยวก่อนเตี๋ยวแรกกันเลย ไปอ่ารัวร่องได้มันนั่นนี่ มันไม่น่ามาประมาณทรมานแบบนี้ <laughs> เห็นดูรถแป๊บปุ๊บ ดีเซลลอดทางเลย แต่เล่นปีเทศวันนี้มันก็ดีกันครับเพราะเราไม่ต้องอัดมันหมากรถ เดี๋ยวผมเล่นปีเทศมาเลยแล้วอันนั้นนั้นอ่า ถ้าเราเล่นเกียร์หนึ่งอันเกินกวนวันนี้เราต้องอัดมันหมาก เป็นดูเปลือง ถ้าเราไปเรื่อยๆวันนี้ไม่ต้องอัดมันหมาก โอ้ยมาแล้วมาแล้ว เรื่องหมอดีว่าไหมยา <laughs> เรื่องหมอดีว่าไหมเดี๋ยวต่อกลับมาเอาได้จ่าหัวมาแล้วเออจ่าหัวว่าจ่ารถ ผมมาไอ้บอกไอ้ดีว่าพี่บอลแป๊กหนึ่งตั้งมา ตั้งเป็นขวดมา ลืม อย่างเรื่องเดียวนี่ไม่ลืมคือน้ำต้มนี่ผมมัน ไอ้เออลืมเม็ดใจได้ ตัวตั้งไอ้เมียเอามาให้ว่าก่อยเปียว ผมตั้งดีหัวมาลังนึง ก้องเข้าใจแค่รักซี่ เจ็ดร้อยตากวนน้ำปลากวนเล็กตาตานี้ ผมกันไม่ได้กันกับดีว่าเพราะว่า ดีว่านี่ปลารานี่คือกันไม่ได้เดี๋ยวบ้าน เรามันโลอีด้านกันเรื่องมัน แกบอกรับเกียร์กลางกวนนี่คือ ดังตุกตีของผมมัน ผมโม่ กล้องดิบๆหนังว่าอะไรนี่มันกินอยู่กันกัน น้ำพริกกุ้มอะไรแบบนั้นเราลก อีด้าน ลกลึงลกลึงเรา นำตระกูลผมมันตี ปากใต้ อาจจะดูเล็กๆนะครับแต่ว่า ถ้าไปแถวอีสานนั้น นำคุณนี่มากันแถวอุดร แถว อุดรแถวขอนแก่น แถวเพชรบูรณ์นั้น นำคุณผมมากันนะผมมาลองลองนั่นเลยแล้ว อุดรก็แก่นได้นำคุณผม ผมพอไปคนอีสาน แต่เราแรงอีด้านไม่เป็น แรงเปลือกนะแรงกลางอย่างตองแดงเลยเรา ผมก็จบกันเลยเรียบร้อยนู้นผมจบบรรยากาศในตรงหน้าแต่เราไม่มีโอกาสได้ไปอยู่ครับ เราจบบรรยากาศแต่ตรงหน้าผมว่ามัน แหลนไกลนะมันมองมองมองไปไกลเลยแหลนไกล ที่บ้านบ้านเรานี่ มันแหล่แหล่นิดเดียวนี่นะมันอ่ามันบังต้นยางมันบังต้นปาล์มต้นยางบังไอ้นู้นบังไอ้นี่ มันมุมมองมัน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 เก็บ ปากใต้บ้านเรา มัน ก็ปลูกยางปลูกปาล์มในบ้านเรา แต่ถ้ามันได้ด้านนั้นมองอย่างนี้ดูไปเห็นไปนู่นดู คือมันแปลกตาเราอะนะ มันแปลกตาเรา ผมหมายขึ้นไปอยู่ประนูก็ ไปอยากแล้วเราลูกเมียอยู่ประนี้กัน ถ้าไปเตียนไปได้อยู่ ผมไปวันเดียวกลางเดียวเลยครับไปด้านไปเลยกลางร่องด้ามปีเดียวไปปีใจ ใจหนานอนนะ เราไปเลยไปกู้ไอ้รถน้ำรวยๆจะรัดอะไร ปีใจคนป่าผมไปกลางเด็กเลยไปด้าน ถ้าไปประนวน ไปเที่ยว พี่น้องผมอยู่วันคือบ้านเลย ก็นาน้ำน้ำวุ้นเราแต่ปากใต้ยังไม่อย่างนี้คนนี่ครับ ยังไม่รู้ได้ไหมละการับที่คนในปีในน้องผมมัน มัน แปดคนทั้งหมด ไอ้ลงอะไรไปเดี๋ยวนี้นะลูกพี่ลูกน้องกันนะพี่น้องผมจริงๆกันเท่คนครับ แต่ก็ลูกพี่ลูกน้องผมเลยเดี๋ยวนำคนเดียวกันนั้น เดี๋ยวไปเรียนนานครับไปเรียนนาน โอ้ตาแกก็มาแล้วนะ ยังรายการแต่ว่าทำราไม่รู้ค่อยไปป่าไหนครับ ยังอยู่ที่เดียว ที่เตวัดอำรา โอ้ ก็มาเดือดเม็ด <laughs> รถเลี้ยวตรงนี้เลี้ยวตรงนี้ แบบเราบัวตรงนี้ ตัวล่างยาวไปเลยถ้าไปก้าวไปกลับข้างในนู้นรถไม่รอด อึดเลยว่าแกตายผมเตือนอึดจะไม่ขึ้น แต่ถ้าเป็นโบไอ้ระบบไกวกว่าเลยว่าจบเลย ลงถึงล้อแล้ว อีเล่ลงไปถึงล้อแล้วตัดได้ แต่อันนี้อึดขึ้นได้ ถ้าระบบไกวกว่าเรียบร้อย ไอ้กันเด้งไกวกว่า ที่นานไม่ตกเลยคุณ ที่นานมาไม่ถึง คุณไม่ตกคุณไม่ตก วัยรุ่นเสื้อแดงมาถึงก็ได้สามจานี่เขา <laughs> โลกตาเก <laughs> เนี่ยตรงนี้อะไรว่าผมมากลับรถตรงนี้เนี่ย เนี่ยลงถึงรอเลย นั่นเลยดังนั่นยับอีลงเลยแล้ว ถ้าเป็นกวยกว่าเลยว่าตรงนี้เรียบร้อยเลยกันเลยกวยกว่า อือหือหลัน เชื่อใช่ไหมเลย <laughs> พอยกดำหลันทุกที่เลยว่าพอตานแบกรถบุ้มไรไม่รู้ ดังแกล้ก ฮะ <laughs> โอเคครับคลิปนี้บ๊ายบายผมสวัสดีครับ